ทองเห่าของทองหมาจรจัดดังลั่นเหมือนคนบ้า ยายพรก็บ่นอุ้ยอ้ายว่าแก่แล้วหูก็เริ่มฝาด แต่ทองไม่เคยหยุดเห่าใส่ความว่างเปล่า จนวันหนึ่ง เงาดำลึกลับพุ่งพรวดออกมาจากความมืด หวังจะเล่นงานยายพรอย่างรวดเร็ว แต่ก่อนที่ใครจะทันตั้งตัว ทองก็กระโจนเข้าขวางหน้ายายด้วยความเร็วเหนือมนุษย์ แววตาที่เคยซื่อตรงกลับเปล่งประกายอำมหิต ร่างกายของมันแข็งแกร่งผิดกับหมาข้างถนนทั่วไป เงาดำนั้นสะท้อนแสงอย่างน่ากลัวเมื่อปะทะกับร่างของทอง มันไม่ใช่แค่การต่อสู้ของสัตว์เลี้ยง แต่การปะทะกันของพลังงานเหนือธรรมชาติ ยายพรตาเบิกกว้าง เห็นเพียงเงาประกายสีทองที่ยืนหยัดปกป้องเธออย่างไม่หวั่นเกรง ความซื่อสัตย์ของทองไม่ใช่แค่สัญชาตญาณ แต่มันคือคำสาบานจากอดีตชาติ ทองคือวิญญาณผู้พิทักษ์ที่เลือกกลับมาเกิดใหม่ในคราบหมาน้อยแสนซื่อ เพื่อรอวันปกป้องครอบครัวนี้อีกครั้ง ความว่างเปล่าที่ทองเคยเห่าใส่ คือสิ่งชั่วร้ายที่มันต้องเผชิญ ทุกการเห่าคือการเตือน ทุกการปกป้องคือการยืนยันว่าความรักและความผูกพันไม่ว่าจะอยู่ในร่างใดก็ตาม